ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ต่อกรณีที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส ถึงขั้นเสียขาจากกับระเบิดของกัมพูชาในวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนอื่นผมเองต้องกล่าวแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ ที่สูญเสียข้อเท้าขวาจากเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมา และขอประณามต่อทุกการกระทำที่เป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใหม่ ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลง ระหว่างประเทศ และข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาในหลายประการด้วยกัน อย่างไรก็ตามครับทุกท่าน เมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมา ได้มีรายงานข่าว จากสำนักข่าวเบอร์นามาซึ่งเป็นสื่อรัฐหลักของประเทศมาเลเซียของรัฐมนตรีและก็หวังว่าการพูดคุยสันติภาพระหว่าง นั้นยังคงที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ภายหลัง คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีว่าไทยจะไม่สนใจข้อตกลงสันติภาพนี้อีกต่อไปแล้ว หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นในวันที่ 10 ผมมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีในขณะนี้ เป็นท่าทีที่ขาดความละเอียดรอบคอบ อาจกำลังทำให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในสถานการณ์ความขัดแย้งล่าสุด เพราะไทยกลายเป็นฝ่ายด่วนประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพนี้เสียเอง แทนที่เราจะใช้โอกาสนี้ครับ ในการตอกย้ำพฤติกรรม พฤติการที่ชั่วร้ายของกัมพูชา โดยขอระดมความร่วมมือจากทั่วโลกในการกดดันกัมพูชาอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการปราบปรามสแกมเมอร์ การที่กัมพูชา ลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารใหม่ จนทำให้ทหารไทยเสียขา เป็นพฤติกรรมที่ร้ายแรงคุกคามต่อสันติภาพระหว่างสองประเทศ เป็นสิ่งที่พวกเราไม่อาจยอมรับได้ แต่แทนที่เราจะประกาศฉีกสัญญาสันติภาพนี้เสียเองครับ นายกรัฐมนตรี ควรที่จะแสดงออกถึงความโกรธที่เกิดขึ้นต่อคนไทยในฐานะผู้นำประเทศ ด้วยการต่อสายตรงถึงตัวแทนจากประเทศต่างๆ เช่นทางมาเลเซีย ให้ทราบถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ถ้าหากทุกท่านติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวเบอร์นามาก็จะเห็นว่าขณะนี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนที่รายงานข่าวไม่ตรงกัน เพราะสำนักข่าวเองก็ได้มีการเขียนข่าวออกมาว่าทุ่นระเบิดนี้เป็นทุ่นระเบิดเก่า นะครับซึ่งไม่ตรงกับสิ่งที่หน่วยงานของไทยได้รายงานออกไปก่อนหน้านี้ หรือแม้กระทั่งที่นายกรัฐมนตรีครับสามารถแสดงออกถึงความโกรธของตัวเอง อย่างมีวุฒิภาวะ โดยการต่อสายตรงถึงผู้นำสหรัฐอเมริกาโดยตรง ในฐานะสักขีพยานของข้อตกลงสันติภาพนี้ เพื่อขอให้สหรัฐอเมริกา พิจารณาตัดความร่วมมือทางการทหารต่อกัมพูชา รวมถึงการใช้มาตรการกดดันอื่น ๆ อย่างเช่นมาตรการทางภาษี เพื่อทำให้กัมพูชายุติพฤติกรรมที่ชั่วร้ายเหล่านี้ในทันที จากท่าทีของนายกรัฐมนตรีในตอนนี้ ผมเองมีข้อกังวลเป็นอย่างยิ่งครับ ว่ากำลังจะทำให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ผู้สังเกตการอาเซียน และนานาประเทศยังรับทราบข้อมูลไม่ตรงกับทางการไทย สิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นฝ่ายเสียเปรียบครับ ที่ประกอบไปด้วย 5 ประการหลักๆ เหล่านี้ด้วยกัน ข้อที่ 1 ประเทศไทยกำลังเป็นฝ่ายที่ประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพนี้ก่อน ซึ่งเป็นข้อตกลงที่กำลังทำให้กัมพูชาเสียเปรียบประเทศไทยทุกประตูครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด รวมถึงการปราบปรามสแกมเมอร์ ข้อที่ 2 แทนที่ประเทศไทยจะเป็นฝ่ายแจ้งสหรัฐอเมริกาและมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียนก่อนถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่คุณอนุทินกลับปล่อยปละละเลย ทอดเวลาให้ผ่านออกไป จนกลายเป็นที่รัฐบาลสหรัฐ และทางมาเลเซียได้แสดงบทบาทเตือนทั้งไทยและกัมพูชาก่อนเอง ว่าอย่าละเมิดข้อตกลงสันติภาพนี้ ประการที่ 3 ครับ เราจะเห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา 4 วันนี้ กัมพูชาได้อาศัยการแสดงท่าทีของนายกรัฐมนตรีไทย ในการกลับไปเล่นบทบาทเดิมๆครับ นั่นก็คือการปฏิบัติการยั่วยุและการสร้างข่าว เพื่อสร้างความเกลียดชังในเวทีโลก โดยใช้เขาคงเรื่องเดิมที่กัมพูชาทำมาโดยตลอดครับ นั่นก็คือเขาเป็นเหยื่อ และประเทศไทยกำลังรังแกประเทศที่ด้อยกว่า ข้อที่ 4 ครับ กัมพูชามีที่ยืนในเวทีโลกเพิ่มขึ้น จากการแสดงท่าทีของรัฐนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา จากการที่เขาเล่นบทเหยื่อ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้กัมพูชากำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบของประเทศไทยทุกประตูครับ โลกกำลังล้อมกัมพูชาในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่กำลังหล่อเลี้ยงรัฐบาลฮุนเซนอยู่ในขณะนี้ ประการที่ 5 ครับ การที่คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน รายงานว่าการตรวจสอบว่าวัตถุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นที่ไทยไปเหยียบนั้น ไม่ใช่ทุ่นวางใหม่ ขัดแย้งกับการแถลงของกองทัพไทยครับ เป็นสิ่งที่กำลังทำให้ประเทศไทยตกที่นั่งลำบาก ที่เราจะต้องมีภาระรับผิดชอบในการชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น จนทำให้ผู้สังเกตการณ์อาเซียน และนายอารยประเทศให้การยอมรับข้อมูลจากทางการไทย สถานการณ์ในขณะนี้ครับ ในขณะที่ฮุนเซนกำลังเข้าตาจนถูกโลกล้อมด้วยประเด็นสแกมเมอร์ การแสดงท่าทีของคุณอนุทินชาญวีรกูลกำลังทำให้สังคมถูกเบี่ยงเบนความสนใจออกจากปัญหาดังกล่าว ซึ่งรัฐบาลถูกตั้งคำถามครับ ว่าทำไมถึงไม่จัดการกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง ผนวกกับก่อนหน้านี้ก็มีกรณีที่ บุคคลในคณะรัฐมนตรีนะครับอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งตัวนายกรัฐมนตรีเองก็ได้พูดบนเวทีสาธารณะครับว่าเขาเป็นคนร้องขอ ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังลาออกจากตำแหน่งเอง แต่นายกรัฐมนตรีกลับปล่อยปละละเลยหรือไม่ครับที่ไม่ได้ร้องขอบุคคลอื่นๆอย่างเช่นรองนายกรัฐมนตรีคุณธรรมนัส ที่มีการออกมาให้ข้อเท็จจริงในเวทีการอภิปรายในสภา ว่าอาจจะมีความเกี่ยวโยง นะครับกับกลุ่มทุนเทาต่างๆเหล่านี้ เมื่อเกิดกรณีทหารไทยเหยียบกับระเบิดขึ้นครับ แทนที่คุณอนุทินจะเร่งดำเนินการ ในปฏิบัติการให้โลกล้อมกัมพูชา ทั้งการละเมิดสัญญาสันติภาพและการผนึกกำลังกับนานาชาติในการปราบปรามสแกมเมอร์ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยได้เปรียบกัมพูชาในทุกประตูครับ ทั้งในเรื่องความมั่นคงชายแดนและในเรื่องการปราบปรามทุนสีเทา แต่สิ่งที่คุณอนุทินดำเนินการครับ กลับเลือกโหนกระแสชาตินิยมเพื่อปกป้องคะแนนนิยมของตัวเองและกลบเกลื่อนการจัดการปัญหาสแกมเมอร์ และขบวนการการฟอกเงิน ที่กำลังกระทบรัฐบาลของคุณอนุทินในขณะนี้ ถ้าหากรัฐบาลยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง ผมยืนยันว่ายังมีอีกหลายมาตรการที่รัฐบาลสามารถดำเนินการได้ครับ เพื่อจัดการปัญหาไทยกัมพูชา หยุดการคุกคามสันติภาพและความมั่นคงของไทยอย่างเด็ดขาด แทนการออกมาประกาศว่าพร้อมที่จะฉีกข้อตกลงสันติภาพนี้ มาตรการ3ข้อนี้ประกอบไปด้วย ประการต่างๆเหล่านี้ด้วยกันนะครับข้อที่1การพูดคุยโดยตรงกับผู้นำสหรัฐและประเทศจีนครับ ให้พิจารณาตัดการสนับสนุน ทางการทหารและเศรษฐกิจต่อกัมพูชา เพื่อจบปัญหาสแกมเมอร์อันเป็นภัยต่อประชาชนทั้งโลกรวมถึงจีนและสหรัฐ มาตรการข้อที่2ครับไทยควรที่จะต้องตั้งผู้แทนพิเศษหรือ Special Envoy เพื่อจัดเป็นศูนย์กลางในการประสานงานกับนานาชาติ ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสานงานด้านการปราบปรามสแกมเมอร์ครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการพิจารณาเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ IACCC หรือ International Anti-Corruption Coordination Center เพื่อเปิดทางให้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศครับ เข้ามาร่วมสืบสวนในกรณีดังกล่าวต่างๆเหล่านี้ในประเทศไทยได้ ข้อที่3ครับสิ่งที่รัฐบาลไทยสามารถดำเนินการได้ทันทีนั่นก็คือการจัดการอายัดทรัพย์ สืบเส้นเงินเครือข่ายสแกมเมอร์ในประเทศไทย เพื่อสาวถึงต้นตอของผู้บงการครับ ไม่ใช่การจับเพียงปลาตัวเล็กๆน้อยๆเพื่อรักษาภาพ ของรัฐบาลต่อไปอย่างเดียวเท่านั้นสิ่งที่เราตั้งใจต้องการณตอนนี้ก็คือการรักษาความน่าเชื่อถือของประเทศว่าเราไม่ใช่แหล่งฟอกเงินหรือแหล่งทุนเทาที่เป็นปัญหาหลอกลวงคนทั่วโลกอยู่ในปัจจุบัน ประเทศไทยในวันนี้ครับตกอยู่ในความเสี่ยงหลายประการจากการแก้ไขปัญหากัมพูชา ที่รัฐบาลไม่ได้สนใจผลประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้งแต่ยึดคะแนนนิยมการเมืองเป็นที่ตั้ง เราตกเป็นจำเลยว่าไทยกำลังเป็นแหล่งฟอกเงินให้กับสแกมเมอร์ เราตกเป็นจำเลยครับของสงครามข่าวของกัมพูชาว่าเรากำลังรังแกประเทศเล็ก ให้ข้อมูลทุ่นระเบิดที่ไม่ตรงกับผู้สังเกตการณ์นานาชาติ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ เราเสี่ยงถูกทุนเทาเข้ายึดประเทศผ่านการฟอกเงินมาทำธุรกิจในประเทศไทย ผ่านการติดสินบนข้าราชการไม่เว้นแม้แต่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงในตำรวจผ่านการสนับสนุนเงินให้บรรดานักการเมืองที่มีอำนาจกำหนดนโยบายในระดับประเทศ ทุกปัญหาที่ผมกล่าวมานี้ ประเทศไทยในปัจจุบันครับเราต้องการตัวนายกรัฐมนตรีที่แสดงออกอย่างมีวุฒิภาวะ ตอบโต้อย่างมีสติและได้สัดส่วน และยึดถือผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งมากกว่าการรักษาคะแนนความนิยมของตัวเอง ผมขอเรียกร้องนะครับในการดึงสตินายกรัฐมนตรีให้กลับมาและเร่งดำเนินการทั้ง3มาตรการที่ผมได้แถลงไปก่อนหน้านี้ในทันทีครับ ก็ขอจบการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วก็ขอเปิดพื้นที่ให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ เชิญได้เลยครับ
มีการวิเคราะห์ว่าท่าทีของรัฐบาลที่แบ่ง ให้ทางทหารสามารถมีอำนาจในการตัดสินใจในพื้นที่หน้างานได้เลย ทางคุณอนุพงศ์มองว่ายังไงบ้าง
ครับก็ยังคงยืนยันในหลักการเดิมที่ทางผมและพรรคได้สื่อสารมาโดยตลอดนะครับว่ารัฐบาลพลเรือนจะต้องอยู่เหนือกองทัพนะครับการที่คุณอนุทินแสดงท่าทีออกไปแบบนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นการตีเช็คเปล่านะครับให้ทางหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยสามารถดำเนินการได้ทุกเรื่องโดยที่ตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยอาจจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหาหรือหนีปัญหา นะครับก็เป็นท่าทีที่ผมคิดว่าไม่ถูกต้องต่อหลักการที่รัฐบาลพลเรือนจะต้องอยู่เหนือกองทัพครับ
อีเกให้สัมภาษณ์ว่า MPJPC อาจจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วมองยังไงเพราะว่ามันเป็นกลไกในระบบของทวิภาคีในการเจรจาร่วมกัน ซึ่งถ้าหากมันไม่มีกลไกทวิภาคี แล้วอาจจะไม่มีการเจรจาบอกว่าเปลืองภาษี หรือการเจรจาในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยท่าทีของกัมพูชาเนี่ยก็คือไม่สอดคล้องกับบนเวทีกับพอถึงหน้างานจริง ๆ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันไม่มีระบบทวิภาคีในการเจรจา มันจะไปทางไหนต่อได้บ้าง
ครับวิธีที่จะกดดันให้เรากลับเข้าสู่การเจรจาแบบทวิภาคีที่มีประสิทธิภาพก็คือเราต้องมีมาตรการในการกดดันกัมพูชาในหลายๆด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์นะครับหรือการที่ไทยยึดมั่นในหลักการในเรื่องของข้อตกลงสันติภาพนะครับไม่ให้เราไปเข้าทางกัมพูชาที่เขาพยายามปั่นข่าวว่าเราเป็นประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กนะครับแล้วนายกรัฐมนตรีจะต้องระบายความโกรธของตัวเองนะครับแล้วก็แสดงออกอย่างมีวุฒิภาวะในการต่อสายตรงถึงนานาชาติโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่มีอิทธิพลเหนือกัมพูชาอย่างเช่นจีนและสหรัฐอเมริกา นะครับให้ประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยทำการกดดันกัมพูชา หยุดละเมิดข้อตกลงสันติภาพหยุดละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศหยุดการใช้ทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็กดดันให้กัมพูชาเนี่ยกลับเข้ามาสู่กลไกในการเจรจาแบบทวิภาคีเพื่อหาทางออกร่วมกันครับ
กลไกของรัฐณตอนนี้ให้กระทรวงต่างประเทศทำหน้าที่ในการสื่อสารกับทูตอะค่ะแล้วก็ มีการสื่อสารผ่านทุกวันในการแถลงข่าวเพียงพอไหมต่อการสื่อสารไปยังประเทศอื่นๆณตอนนี้
ครับ หลักการในการสื่อสารผมว่าก็ต้องชัดเร็วนะครับแล้วก็ถูกต้องแม่นยำต่อข้อมูลนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหานะครับการที่นายกจะมอบหมายให้ทางกระทรวงต่างประเทศออกมาสื่อสารแทนตัวเองเป็นประจำทุกวันผมคิดว่าไม่ได้ผิดหลักการอะไรแต่สิ่งที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ก็คือการที่นายกรัฐมนตรีออกมาประกาศด้วยตัวเองในฐานะผู้นำประเทศว่าพร้อมที่จะฉีกข้อตกลงสันติภาพนี้นะผมคิดว่าเป็นการแสดงออกที่ ขาดวุฒิภาวะขาดการแสดงออกที่เหมาะสมและได้สัดส่วนนะครับแล้วอาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในกรณีดังกล่าวครับ
อย่างล่าสุดนะคะทางนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่พร้อมที่จะเจรจากับทางฝ่ายกัมพูชาในขณะที่ในส่วนของมาเลเซียเองในฐานะประธานอาเซียนบอกว่าพร้อมที่จะเป็นตัวกลางระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อฟื้นฟู สันติภาพตรงนี้เราประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ยังไงคะ
ครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับว่าข้อตกลงสันติภาพที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงตอนนี้ที่ทางกัมพูชาเองตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบและโลกก็กำลังจับมองอยู่นะครับก็ประกอบไปด้วย2เรื่องทั้งเรื่องในการลักลอบการวางทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งผิดข้อตกลงระหว่างประเทศแล้วก็ในเรื่องสแกมเมอร์นะครับดังนั้นสิ่งที่ทางนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเนี่ยจะดำเนินการนะครับในการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาได้อย่างมีประสิทธิภาพและไทยไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็ตามเราเองก็ต้องยึดหลักกลับมาในกติกาสากลหรือว่าข้อตกลงสันติภาพที่เราเองก็ได้ไปทำเอาไว้นะครับโดยมีทางสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าประเทศมหาอำนาจต่างๆเป็นสักขีพยานร่วมกันแทนที่เราจะมาประกาศฉีก ตัวข้อตกลงนี้เองนะครับโดยการโหนกระแสชาตินิยมในการปกป้องคะแนนนิยมทางการเมืองของตัวเองนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ถูกต้องในการแสดงท่าทีของนายกรัฐมนตรีครับ
หลายคนก็มองว่าเรื่องการระงับในข้อตกลงสันติภาพอาจจะกระทบไปกับเรื่องของการค้าหรือว่ามาตรการทางภาษีที่ไทยเพิ่งแบบ เจรจากับทางสหรัฐไปด้วยตรงนี้
ครับ
เรากังวลไหมคะ
ก็อาจจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมานะครับซึ่งก็ต้องรอดูท่าทีของทางสหรัฐอเมริกาด้วยว่าจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะนั้นเนี่ยการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกาศว่าไทยจะไม่ดำเนินการตามข้อตกลงนี้ของทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างที่ผมได้แถลงไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเป็นการแสดงท่าทีที่อาจจะขาดความรอบคอบขาดวุฒิภาวะไปนิดหนึ่ง นะครับไม่ได้ประเมินผลกระทบที่อาจจะตามมาในภายหลังครับ
ตอนนี้กัมพูชากำลังยื่นเรื่องเกี่ยวกับที่ทหารไทยยิงเขาไปอาจจะเป็น fake news อะค่ะตอนนี้ไปที่ศาลโลกแล้วไทยควรจะต้องปรับท่าทียังไงคะมีการยื่นมาตรา
ครับ เป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตตลอดเวลาในเรื่องของการชี้แจงข้อเท็จจริงของไทยต่อเวทีโลกนะครับในการ ชี้แจงอย่างเร็วชัดและก็ถูกต้อง ต่อข้อมูลที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ จากข่าวที่เกิดขึ้นนะครับผมเองก็ได้ติดตามแล้วก็เห็นว่าทางกัมพูชาเองเนี่ยก็พยายามปั่นข่าวว่าทางฝั่งไทยมีการยิงกระสุนไปตกที่ฝั่งเขาหรือเปล่าซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งเขาอาศัยจังหวะนี้ที่เกิดขึ้นได้เนี่ยจากการที่นายกรัฐมนตรีประกาศนะครับในการที่จะบอกว่าไม่ทำตามข้อตกลงนะครับแล้วก็พยายามเพิ่มพื้นที่กำลังต่างๆทางด้านทหารเนี่ยตามแนวชายแดนนะครับทางกัมพูชาก็สามารถที่ใช้โอกาสนี้นะครับในการปั่นข่าวแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้ นะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาซึ่งจริงๆเราสามารถที่จะป้องกันนะครับการปั่นข่าวแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้เลยถ้าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยแสดงท่าทีนะครับที่ไม่ได้ขัดแย้งต่อหลักการต่างๆนะครับแล้วก็แสดงออกอย่างเหมาะสมครับ
อย่างในวันนี้ค่ะทางกระทรวงการต่างประเทศก็พาคณะ AOT ลงพื้นที่ไป ที่ห้วยตามาเรียแล้วก็บ้านหนองยาแก้วเรามองว่าสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศหรือว่าหน่วยความมั่นคงจะต้องสื่อสารไปกับทาง AOT ที่ลงไปในวันนี้คืออะไรบ้างเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องความสับสนเรื่องทุ่นระเบิดที่มีการ
ครับ ก็ต้องเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นหน้างานด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับสิ่งที่จะทำให้นานาชาติให้การยอมรับนะครับถ้ามีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ทุกคนก็คงก็ต้องยอมรับอยู่แล้ว นะเพราะนั้นสิ่งที่ทางการไทยควรจะต้องทำณตอนนี้นะครับก็คือการเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าทุ่นระเบิดนี้เป็นทุ่นระเบิดใหม่จริงตามข้อมูลที่หน่วยงานของไทยได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ
มีการประเมินไหมคะว่าถ้าหากเกิดการปะทะกันในรอบที่สองสถานะไทยจะอยู่ ในมุมไหนของเวทีโลก
ครับ แน่นอนที่สุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับหากมีการปะทะกันรอบที่2ก็คือข้อตกลงนี้ถูกฉีก นะครับโดยถาวรจริงๆนะครับแล้วอาจจะทำให้สถานการณ์มีการไหลไปสู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดผลเสียอะไรตามมานะครับ มีการแสดงออกทางความเห็นในเชิงวิชาการหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆนะครับในพื้นที่สื่อต่างๆในช่วง หลายๆวันที่ผ่านมานี้นะครับคำถามที่สำคัญก็คือหากจะมีการใช้กำลังจริงๆจะไปจบที่ตรงไหน นะครับหากมีการใช้กำลังจริงๆจะไปจบที่ตรงไหนนะครับผมคิดว่านี้เป็นคำถามที่เราจะต้องหาคำตอบอย่างจริงจังนะครับสำหรับคนที่อาจจะกำลังออกมาเรียกร้องในเรื่องของการที่เราควรจะต้องใช้กองกำลังให้เด็ดขาดนะครับอย่างไรแล้วก็ตามเสียไทยกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เราไม่สามารถย้ายที่ตั้งออกจากกันได้ นะครับผมเชื่อว่าในเรื่องของหลักการยึดมั่นในข้อตกลงสันติภาพยึดมั่นในเรื่องของกติกาสากลแล้วหากลไกทุกๆช่องทางเวทีทางการทูตระหว่างประเทศในการกดดันกัมพูชานะครับให้เข้าสู่กลไกต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนมากกว่าครับ
ถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับผมอย่างเมื่อวานที่ทางกกตเขาสูตรตามที่พรรคประชาชนเสนอว่า20 หยิบ 1อ่ะตรงนี้มันจะเกิดการล็อกสเปคไหมครับ
ครับ สูตร 20 หยิบ 1 จริงๆเป็นสูตรที่ให้ความเป็นธรรมในเรื่องของสัดส่วนนะครับสสและก็สวในสภามากที่สุด นะครับ ในขณะเดียวกันลองนึกถึงว่าถ้าเราใช้เสียงข้างมากในรัฐสภาเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเสียงข้างมากลากไป พูดง่ายๆก็คือถ้ามีกลุ่มการเมืองใดกลุ่มการเมืองหนึ่ง ที่มีจำนวนสสบวกสวในสภาในรัฐสภาเกินครึ่งหนึ่ง ก็สามารถที่จะยก เลือกนะครับตัวผู้ยกร่างเนี่ยกินรวบได้ทั้งหมดเลยแต่จริงๆสูตร 20 หยิบ 1 เนี่ยเป็นสูตรที่พยายามที่จะทำให้องค์ประกอบของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับสะท้อนต่อสัดส่วนของสสในสภานะครับ เป็นโมเดลที่ทางพรรคประชาชนเองเนี่ยได้คิดมาอย่างละเอียดรอบคอบดีแล้วนะครับว่าจะเป็นการออกแบบนะครับผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่สะท้อนต่อเสียงของประชาชนมากที่สุด นะครับจริงๆกระแสข่าวที่ผ่านมาในช่วงไม่กี่วันนี้ก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับจากกลุ่มบางพรรคการเมืองนะครับที่กำลังบอกว่าสิ่งที่พรรคประชาชนนำเสนอเนี่ย นะครับเป็นการที่อยากได้ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนหรือเปล่าจริงๆผมต้องบอกว่าเป็นโมเดลที่เราพยายามออกแบบภายใต้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดแล้วนะครับถ้าทุกท่านย้อนกลับไปดูโมเดลของกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทุกพรรคการเมืองเสนอเข้าสู่รัฐสภานะครับภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีใครที่จะเสนอโมเดลสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงอยู่แล้วเพราะขัดต่อคำวินิจฉัย นะเพียงแต่ว่าแล้วเราจะปรับนะครับในเรื่องของสูตรที่มาของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญอย่างไรให้มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด ในส่วนของพรรคประชาชนเองเนี่ยเราเชื่อว่านะครับถ้าจะต้องให้ทางสมาชิกรัฐสภาเป็นผู้เลือกเนี่ย ให้เลือกผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงเลยดีกว่านะครับก็คือประชาชนเลือกสสสสบวกสวในรัฐสภาเลือกผู้ยกร่างนะครับก็โดยอ้อมแค่หนึ่งชั้น นะครับแต่ถ้าใช้โมเดลที่อาจจะไม่ได้เรียกว่าผู้ยกร่างแต่ไปเรียกสสรนะครับให้มีแค่คำว่าสสรแต่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตามข้อเสนอบางพรรคเนี่ยอาจจะทำให้ห่างออกจากประชาชนมากขึ้น นะก็คือประชาชนเลือกสสสสบวกสวเลือกสสรสสรไปเลือกผู้ยกร่างอีก นะมันก็จะทำให้ผู้ยกร่างที่แท้จริงเนี่ยอยู่ห่างจากประชาชนออกไป นะเพราะนั้นภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรายังคงถือหลักการเดิมนะว่าทำยังไงให้ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดแล้วเราก็เชื่อว่า โมเดลที่ทางพรรคประชาชนได้เสนอเนี่ยครับเป็นโมเดลที่สอดคล้องกับหลักการดังกล่าวภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ
การมองกันว่าแบบทางพรรคประชาชนว่ากับทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรื่องสูตรการแก้รัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ ถ้าติดตามในเรื่องของการประชุมกรรมาธิการที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีการล็อกแต่อย่างใดนะครับแล้วก็สิ่งที่พรรคประชาชนเสนออย่างเช่นในเรื่องของสภาที่ปรึกษา การยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ นะกรรมาธิการเสียงข้างมากก็ มีมติออกมาว่าไม่ให้มีสภาที่ปรึกษาที่ประชาชนเลือกตั้งมาโดยตรงแบบนี้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยข้อกล่าวหาที่บอกว่ามีการล็อกมีการพูดคุยมาหลังบ้านแล้วก็ไม่เป็นข้อเท็จจริงจะเห็นว่าสิ่งที่พรรคประชาชนนำเสนอนั้นก็ไม่ได้เป็นดั่งใจเราไปในทุกๆเรื่องครับ
ตรงนี้ในส่วนของเปิดวิสามัญเนี่ยก็คือทางรัฐบาลก็แย้งมาว่าจะมีการเปิดแต่ทีเนี้ยทางพรรคประชาชนเคยบอกว่าถ้าไม่เปิดก็จะเปิดเวทีซักฟอกแต่ถ้าเขาเปิดวิสามัญให้เนี่ยเราจะยังซักฟอกอยู่นะครับผม
ครับ ตอนนี้สิ่งที่ชัดเจนมากๆนะครับผมย้ำอีกหนึ่งครั้งเป็นจุดยืนของพรรคแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางคุณพริษฐ์นะครับได้มีการเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในเรื่องของเรียกว่าเป็นกรอบในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ151ของพรรคประชาชน นะผมย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าสิ่งที่คุณอนุทินได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เป็นไปตามกรอบของ MOA นอกจากยุบสภาภายใน4เดือน นะครับช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยก็ต้องผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ นะครับซึ่งถ้าหากเรามองตามกรอบเวลาที่เป็นจริง นะครับในเรื่องนี้เองเนี่ยเท่ากับว่าก่อนวันที่12ธันวาคมก่อนที่จะมีการเปิดสมัย การประชุมสภาสามัญในสมัยหน้าเนี่ยก็ต้องมีการเปิดวิสามัญเพื่อที่จะผ่านวาระ2ในสภาก่อนนะครับหลังจากนั้นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องมีการเว้นวรรคไป15วันเพื่อที่เราจะได้สามารถผ่านวาระ3ได้ทันสิ้นปี นะครับพอผ่านวาระ3ได้ทันสิ้นปีก็ที่จะสามารถนะครับ ให้ครม.มีมติในการทำประชามติรวมถึงยุบสภาได้ภายในสิ้นเดือนมกราคมนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ายึดตามกรอบเวลาที่เป็นจริงแบบนี้นะครับซึ่งเป็น deadline สุดๆแล้วเนี่ย ถ้ารัฐบาลนะครับไม่ได้มีการเรียกเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะครับก่อนวันที่12ธันวาคมเพื่อผ่านวาระ2เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่พรรคประชาชนจะยื่นญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีครับ
เองครับขออนุญาตเรื่องก่อนหน้านี้ที่มันมีรายงานข่าวว่ามีการยื่นกกตให้พิจารณาที่ยุบพรรคประชาชนจากกรณีที่มีการสสคนหนึ่งในการ แต่งตั้งผู้ช่วยสสเนี่ยครับอันนี้พรรคประชาชนในการพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับ ประเด็นนี้จริงๆสสปรเมศได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับแล้วก็เป็นไปตามระเบียบของรัฐสภาทุกอย่างนะครับในการที่ทางผู้ช่วยสสเองเนี่ยก็ต้องมีอายุครบ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นะครับแล้วตัวเขาก็เป็นคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของพรรคก่อนหน้านี้นะครับข้อเท็จจริงในส่วนนี้ผมขอให้ไปติดตามการให้ข่าวการแถลงข่าวการชี้แจงจากสสปรเมศโดยตรงดีกว่าครับ
มีการเรียกทางสสประเมศมา